ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผม jellycraftMC นะครับใน Modpack โลกนี้มีแต่ทะเลนะครับใน episode ที่ 28 กันแล้วนะครับ สำหรับใน episode นี้นะครับท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับท่านผู้ชมหาผมเจอไหมครับตัวละครผมอยู่ไหนเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนเนาะ ตัวละครผมยังหาไม่เจอเลยอ่ะท่านผู้ชมลองจากเนี้ยจากรูปเนี้ยท่านผู้ชมหาผมเจอ บางคนบอกเอ้ยพี่นี่ไงพี่แบบมาเป็นแบบมุมมองอีกคนนึงหรือเปล่าเปล่าครับอันนี้ผมอยู่ใน single player นะครับนี่ผมอยู่ใน single player จะเป็น save and ออก หน้านะครับแล้วก็ Open to LAN ก็ไม่ได้เปิดนะครับแสดงว่าผมอยู่คนเดียวครับเป็นโหมด single player ครับ แต่ ผม ซ่อนตัวอยู่ตรงไหนล่ะครับอยู่ตรงนี้ครับโอ้โห <laughs> เห็นอะไรนิดๆหน่อยๆไหมครับเนี่ยเห็นหมวกผมไหมเห็นหมวกไหม ผมทำได้ไงอ่ะเดี๋ยวเราเดินออกเดี๋ยวผมจะเดินออกมาให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ผมเป็น Ant-Man นะครับ ตัวกระติ้วหนึ่งเลยนะครับนี่ ดูสิ นี่ถ้าไม่เชื่ออ่ะเนี่ยกระโดดให้ดูเลยอ่ะเนี่ยนี่คือตัวผมนะครับตอนนี้ณตอนนี้นะครับบางคนบอกเอ้ยพี่มั่วหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมกลับเป็นมุมมองปกติให้ดูนี่ครับ นี่คือมุมมองปกติ ว้าวตัวกระติ้วหนึ่งบางคนบอกเอ้ยพี่มั่วมันก็แค่ตัวเล็กลงมันจะทำอะไรได้บ้างอ่ะนี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นในตัวนี้ไหมไอ้ตัวนี้ก็คือเป็น Auto Compress Hammer ครับ ที่มันจะมีร่องอยู่ข้างล่างครับผมลองเดินเข้าไปแวบนี่ เป็นไง ตัวเล็กยังสามารถลอดผ่านช่องเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่ามุมมองจะแคบๆนิดนึง ต้องแบบเนี่ยประมาณเนี้ย เห็นไหมเนี่ยผมอยู่ใต้เจ้าตัว Auto Compress Hammer เลยไอ้เจ้าตัว Auto Heavy Sieve อะผมอยู่ใต้ไอ้เจ้าตัว Auto Heavy Sieve นะครับ เนี่ยอยู่ได้สบายเลย เนี่ยเดินเข้ามาได้นะครับ เป็น Ant-Man กันเลยทีเดียวนะครับใน episode นี้ นี่ตัวเล็กเท่ากับวัวนี่บางคนอยากมาดูน้องวัวใกล้ๆหรือบางคนอยากจะมา ดูแกะ ไก่อะไรอย่างนี้ใกล้ๆนะครับ โอเคแต่คำถามต่อมาคือ ผมทำได้ยังไงทำให้ตัวเราเป็นตัวเล็กๆขนาดนี้ ผมทำได้ไงอ่ะ มันก็จะเป็น mod ตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ mod ตัวนี้ผมมองว่าถ้าเอามาใช้กับไอ้เจ้าตัว Chisel and Bit มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะเห็นไหมตัวกระติ้วหนึ่งเลยนะครับเข้ามามองในพิกเซลส่วนใหญ่ไอ item เนี่ยมันจะใช้แบบมองพิกเซลต่างๆแล้วก็ประกอบมาเป็น พิกเซลต่างๆนะครับ mod ตัวนี้มีชื่อว่า Shrink นะครับ Shrink นะครับ ผมจะใช้ไอเทมตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Personal Shrinking Device นะครับ ซึ่งถ้าเรามาเปิด mod Shrink นะครับ จะมีไอเทมอยู่แค่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ Personal Shrinking Device นะครับ กับ Glass Bottle นะครับ แค่นี้แหละครับ ไอเทมอยู่แค่นี้ครับ2 mod ตัวนี้มีไอเทมอยู่แค่นี้แหละครับ ไอเทมตัวนี้ครับก็คือเป็น Personal Shrinking Device ก็คือปรับเปลี่ยนมุมมองของตัวละครให้เป็นตัวเล็กกระติ้วอย่างนี้นะครับ แบบน่ารักชิบิกันเลยทีเดียวนะครับ วิธีการนะครับ ผมก็ craft ออกมาใช่ไหมวิธีการ craft ก็คือใช้ iron นะครับ Ender Pearl ลูกเดียว นะครับ แล้วก็glass ก็ได้ใช้ stone button นะครับ แล้วก็ใช้พลังงานให้กับมันเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการกด shift นะครับ แล้วก็คลิกขวา นี่มันก็จะกลับมาเป็นโหมดปกติตอนนี้ผมก็เป็นตัวละคร2บล็อกเหมือนเดิมนะครับ ประมาณ2บล็อกอ่ะ แต่ถ้าผมกดลงมาปุ๊บมันก็จะย่อลงมานะครับ ซึ่งถามว่ามันย่อได้แค่2ขนาดแค่นี้หรอเปล่าครับ เมื่อเราอยู่ในโหมดปกตินะครับ เป็นคนปกติ แล้วเราคลิกขวาปกติโดยที่ไม่ต้องกด shift นะ มันจะขึ้นหน้าตา interface แบบนี้นะครับ interface ตรงนี้นะครับ มันจะสามารถปรับได้ว่าเฮ้ยเราอยากให้ตัวละครเราสูง หรือว่าตัวละครเราเตี้ยขนาดไหนนะครับ ถ้าเป็น modpack อื่น มันก็จะสามารถแบบโหตัวแบบเป็น 2.0 ได้นะครับ ปรับเป็นตัว 2.0 ได้ ทีนี้รู้สึก modpack นี้เขาก็ปรับอยู่แค่เนี้ย 1.0 แค่เนี้ย แล้วก็ปรับเป็น 0.2 นะครับ ก็คือประมาณ เล็กเล็กลงมาประมาณ 0.2 บล็อกนะครับ อันนี้ก็คือไอเทมนะครับ ซึ่งถามว่าเราทำมาเพื่ออะไรครับ มันเป็น quest นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรง mod ของ เอ้ย quest ตรงนี้ครับ Iron Sieving นะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้ Personal Shrinking Device นะครับ Ant-Man นี่งงด้วยนะครับ เป็นมนุษย์ Ant-Man นี่เองนะครับ โอเค แล้วก็เก็บไปนะครับ แล้วนี้ก็เก็บไปนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมอาจจะสังเกตนะครับ ว่าตอนแรกเราก็จะมีอันนี้ก็คือ1นะครับ เป็นโดมที่เราขยายออกไปนะครับ1อันนี้ก็คือ2อันนี้ก็คือ3แล้วผมก็ทำการขยายออกมานะครับ เป็นอีก1ที่เรียบร้อยนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้อยู่ใต้ฟาร์มนะครับ สังเกตไหมไอ้ข้างบนก็คือเป็น Infernum Farm ครับที่เราเคยทำกันไป นี่ผมก็มาทำอีกที่หนึ่งนะครับทำให้ตอนนี้เราก็มีพื้นที่เยอะแยะมากมายเลยนะ จะก่อสร้างตรงไหนก็ก่อสร้างได้นะครับ แล้วก็สำหรับใน episode นี้นะครับ ผมจะไปฆ่า Wither Skeleton นะ เป็นนักสังหาร Wither Skeleton นั่นเองนะครับ โอเคเอ้ยไม่ใช่ Wither Skeleton Wither Boss นะครับ ผมจะไปสู้กับ Wither Boss นะครับ ซึ่งมันก็เป็น quest นะครับ อยู่ในหัวข้อของ The Nether นะครับ เออ The Nether สิ ไม่ใช่ The ไม่ใช่เป็น A E I O U นะครับ มันเป็นสระ มันไม่ใช่สระ ถ้าเป็นสระเมื่อจะเป็น The ใช่ไหมถ้าสมมติไม่ใช่สระเมื่อจะเป็น The Nether นะครับ นี่เมื่อจะอยู่ตรงนี้ครับ Kill one Wither นะครับ Wither Boss นะครับ ซึ่งจะต้องใช้ Soul 4 ชิ้นนะครับ Soul Sand แล้วก็ Wither Skeleton Skull ถึง 3 ชิ้นนะครับ โอเค เราก็จะมาหยิบไอเทมนะครับ มีชื่อว่า Soul Sand เราก็หยิบมานะครับ แล้วก็ Wither Skeleton Skull นะครับ Skull แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ แล้วก็ผมก็ craft ไอเทมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า Compact Machine นะครับ ผมจะ craft ตัวนี้มา ก็คือ Compact Machine แบบ Maximize นะครับ ก็คือขั้นสูงสุดเลย แล้วผมก็จะมาแปะไว้ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ craft ไอเทมอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็น personal shrinking device นะครับ แต่ว่าอันนี้ของ mod Compact Machine 4 นั่นเองนะครับ ผมก็ทำการ กดคลิกขวาเข้าไปข้างในนะครับ มันก็จะวาร์ปเข้ามาอยู่ใน เป็นกล่องนะครับ ถามว่ามันวาร์ปไปอยู่ที่ไหน ก็คือเราจะวาร์ปเข้าไปอยู่ในบล็อกบล็อกนี้นะครับ ซึ่งวิธีการ craft ก็คือ ใช้ Iron Vendor นะครับ Work Iron Ingot นะครับ แล้วก็Glass นะครับ คือสูตร craft บางทีเราต้องไปศึกษากันเองนะครับ เพราะว่าบาง mod pack มันก็อาจจะเปลี่ยนสูตร craft ก็มีนะครับ ผมก็เคยเจอเปลี่ยนสูตร craft ไอเทมต่างๆนะครับ แล้วเมื่อเราลิงก์เป็นครั้งแรกนะ มันจะขึ้นว่า Machine ID Level 1 นะครับ โอเค ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ ซึ่งเราก็สามารถ เอ้ย บางคนสังเกตนะว่าเราเกิดมาอยู่ตรงกลาง ถ้าสมมุติบางทีตรงกลางมันไม่ว่าง ให้เรามาจุดที่เราต้องการนะครับทำการกด Shift แล้วก็คลิกขวานะครับ มันจะทำการขึ้นว่า new spawn point นะครับ ก็คือเวลาสมมติเราออกไปนะครับ แล้วก็เข้ามา มันก็จะมาอยู่จุดที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็ไอเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติไอเทมตัวนี้หาย เราก็จะไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เลยนะครับ เพราะตรงเนี้ยเป็นบล็อกที่เราไม่สามารถทุบออกมาได้เลยนะครับ จะทุบออกไปไม่ได้เลยนะ คือถ้าสมมุติอันนี้หายก็ชิบหายนะครับ ฉะนั้นเราต้องเก็บไอเทมนี้ดีๆนะครับ โอเค เก็บไปนะครับ แล้วเราก็จะมาสู้กับ Wither นะ โดยที่ทำการ summon Wither แบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ วับวับวับอย่างนี้นะครับ ถามว่าทำไมผมจะต้องเข้ามาสู้ใน บล็อกของ Combat Machine นะ เพราะว่า1 Wither หรือม็อบต่างๆที่มาระเบิดตรงนี้ ไม่ว่าจะระเบิดรุนแรงแค่ไหน มันจะไม่สามารถพังออกมาได้นะครับ นี่ แล้วเราก็มีเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นไอ้นี่Dragon Scale นะ คือมันจะป้องกันสถานะ Wither ทำให้เราไม่ติดสถานะ Wither ทำให้เราสามารถสู้กับ Wither Boss ได้อย่างง่ายดายนะครับ นี่นี่นี่เรียบร้อยแค่นี้ครับ จบแล้ว อ้าว บางคนบอก พี่ สู้เสร็จแล้วใช่ครับเสร็จแล้ว นี่คือสู้เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ได้ Nether Star มา 1 ชิ้นนะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้นะครับ ในส่วนนี้ผมคิดไว้ว่าจะต้องการ Nether Star สัก 4 ชิ้นนะครับ ผมก็จะเริ่มเลย ก่อสร้างอีกนะครับ แล้วก็สู้อีก ครับปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้นะครับ รอสักครู่นิดนึงรอสักนิดนึงนะครับ มันอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับก็ขออภัยนิดนึงเพราะว่าแบบมันก็เป็นปกตินะครับแต่เจ้าตัว Wither Boss นี่แล้วก็ เข้ามาสู้กัน ฟันมัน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 แต่เราก็ต้องดูเลือดเราด้วยนะ ไม่ใช่แบบ ฟันไปเรื่อยๆจนตายนะครับไม่ดี เฮ้ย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  อ๋อรอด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 นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับ นี่ แล้วก็จะเก็บ Nether Star เรามา ตอนนี้เราก็ได้มาเรียบร้อยครับ มี2 item ที่ drop มาก็คือ Nether Star 1 อันนะครับ แล้วก็ Miniature Blue Heart นะครับ มันจะ drop จากการ kill Ender Dragon หรือไม่ก็ Wither นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหัวใจที่เราจะอัปเกรดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเดินไปเดินมานิดนึงนะครับ เพราะว่าให้เลือดมัน regen นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราแบบไปสู้กันตอนเลือดน้อยๆ เดี๋ยวผมจะตายเอานะครับ ไม่ดี เราให้มันหิวนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเลือดมันก็จะ regen มาสู้มันอีกทีอยู่ไหน อยู่ไหน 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 อยู่ในบาร์บี้เรียบร้อยครับ <laughs> ไม่ต้องอยู่ในบาร์บี้แล้ว เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ได้ Nether Star ทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ โอเค แล้วเราก็เก็บ Personal Smithing Device ไปนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะไม่ครับ อาจจะไม่ไปสู้กับมันแล้วนะครับ มันยุ่งยากน่ารำคาญเกิน ผมจะมา craft item ตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าอะไรอะ Cage มันจะชื่อว่า ไหนอะอยู่ไหน อยู่ไหนเนาะนี่ Star Infused Netherite Ingot นะครับ ของ Mosh Cage Mob นะครับ นี่ผมก็ craft ขึ้นมา 1 ชิ้นนะครับ นี่แล้วก็จะได้มาเรียบร้อยครับ Quest complete นะครับ แล้วผมก็จะทำการอัปเกรดนะครับจาก Diamond DNA นะครับ ให้เป็น Netherite DNA นะครับ เดี๋ยว อัปเกรดนิดนึง อยู่ไหนเนาะ DNA เรามีการ craft DNA ขึ้นมาไหม ไม่อาจจะมี DNA นี่ DNA มีปกติอยู่ต้องการเป็น Diamond ไม่ใช่ เป็น DNA ปกติ แล้วก็จะเอา Diamond DNA นะครับ มาอัปเกรดในโต๊ะ Smithing Table นะครับ ให้เป็น Netherite DNA Sample นะครับ นี่เราก็จะ complete quest นะครับ complete quest ไอ้เจ้าตัวนี้ครับ อยู่ใน mob cage นะ ซึ่งไอ้เจ้าตัว mob cage เราก็เหลืออันเดียวก็คือ arrow cage นะครับ ไอ้เจ้าตัว arrow cage มันจะเอาไว้ หลักๆที่ผม ดูมาก็คือ มันจะใช้เอาไว้จะจัดการกับ creeper ครับ คือ creeper อ่ะ ถ้าสมมติมีไอ้เจ้าตัว arrow cage มันจะมีโอกาส drop แผ่นเพลงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมคิดไว้ว่าจะต้องไปสู้กับ Wither อีกสักตัวหนึ่ง ผมขอ summon Wither อีกสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ หัวสี่ เอ้ย soul sand 4นะครับ แล้วก็ scroll 3สกู 3นะครับ บางคนอาจจะยังงงๆอยู่หรือบางคนอาจจะรู้แล้วนะว่าผมจะทำอะไรนะครับ ก็รอติดตามดูนะครับ ว่าผมจะทำอะไร ทำไมผมจะต้องมา summon Wither อีกตัวหนึ่ง ครับอ่ะมา แล้วก็รอให้มันระเบิดนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง ติดติดติด อย่าไปใกล้มันมากนะครับ เดี๋ยวมันระเบิดใส่เรานะครับ นี่แล้วเราก็จะเอาเจ้าตัว Diamond DNA Sample คลิกที่มันหนึ่งที มันจะเก็บได้นะมันจะได้เป็น Wither นะครับ ก็คือเป็น DNA ของ Wither ซึ่งไอ้เจ้าตัว DNA ของ Wither ผมจะเอามาทำการให้มันเกิดมาเรื่อยๆ ใน Mob Cage ไง เราก็จะได้มี Nether Star เยอะๆไง โดยที่เราไม่ต้องมานั่งสู้เอง เนี่ยหยุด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 กระเด้งแล้วพอละ แล้วกลับไปที่เดิมกับเรานะครับ แล้วผมก็จะมาหาที่นะครับ ให้กับน้อง Wither ของเรานะครับ ผมจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มุมตรงนี้ผมใส่เป็น phantom นะครับ แล้วก็มี diamond ore นะครับ ตรงนี้ผมก็จะใส่เป็น shulker นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมี Thrush บางคนอ่ะ Thrush คืออะไร Thrush ก็คือไอปลาคล้ายๆกับปลากระเบน เอ้ยไม่ใช่ปลากระเบน ปลาที่มันดึงเราแล้วก็ลดเลือดเราไปอ่ะ ที่อยู่ในทะเลอ่ะ ซึ่งเมื่อเราจัดการกับมันมาได้อ่ะ มันมีโอกาส drop shark tooth นะครับ เอ้ยไม่ใช่ thrush tooth มั้งถ้าจำไม่ผิด หยุดหยุดหยุด นี่มันจะ drop เป็นเจ้าตัวนี้ thruster tooth นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว thruster tooth อ่ะ เราสามารถเอามา craft ออกมาเป็น bone meal ได้1ชิ้นได้ถึง6นะครับ แล้วก็ถ้าแบบใครอยากเล่นนะก็คือ craft ออกมาเป็นTrident ก็ได้ แต่ trident ผมไม่แนะนำให้ craft นะ เพราะว่าให้เราไปเก็บตัวอย่างของไอ้เจ้าตัวdrown อ่ะ มันนี่เรามาใส่ mob cage เนี่ยมันมีโอกาส drop trident แล้วผมก็ได้มาเพียบเลยนะ ซึ่งก็ได้มาพอสมควรแล้วผมก็จะเอาเจ้าตัว Diamond DNA Sample นะครับ มาดูซิว่าไอ้เจ้าตัว Wither ตัวเนี้ยมันจะต้องทำยังไงได้บ้างถึงเราจะได้ไอ้เจ้าตัว Nether Star มานะครับ ซึ่งเวลาสมมติเราเอา Wither เข้าไปใน Mob Cage อ่ะมันจะมีโอกาส drop นะครับ ไม่ใช่เป็น Nether Star โดยตรงนะ มันจะ drop ออกมาเป็นไอเทมตัวนี้ครับ ก็คือ Nether Star Fragment นะครับ Fragment ก็คือจะเป็นชิ้นส่วนเศษซากนะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเศษซากเนี่ยเราเอามา craft 9ช่องแล้วก็จะได้ Nether Star 1ชิ้นนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Nether Star ไอ้เจ้าตัว Nether Star Fragment นะครับ มันก็จะ drop จาก Wither นะครับ ซึ่ง Wither ก็ มันมีอยู่ 2 อย่างก็คือเป็น Stone กับ Diamond นะครับ ซึ่งไอเทมที่ผมคิดไว้ว่าจะใช้งานก็คือเป็น Diamond นะครับ เพราะว่าถ้าดูดีๆ Diamond Growth Modify บวก 15% ก็คือมันจะมีโอกาสเติบโตเร็วกว่าปกติคือ 15% นะครับแต่ถ้าสมมติเราใส่เป็น stone ปกติ มันจะมีโอกาสไม่มีโอกาสเลย 0% นะครับ ก็คือสมมติมันมีอยู่ 1 ชั่วโมง มันก็จะ 1 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าสมมติเราใส่เป็น diamond มันก็จะเป็น 1 ชั่วโมงลบ 15 ใช่ไหมมันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก45 นาทีมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็จะทำเป็นไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือเป็น diamond นะครับ ซึ่งวิธีการได้ diamond ore ได้เป็นไงเหรอครับพี่ โอ๊ยแหลกเดี๋ยว โอ้อยู่ดีๆก็ lag ได้ไงเนี่ย ซึ่งเจ้าตัว diamond ผมได้มาจากการเอา diamond นะครับทำเป็น diamond dust มา 3 ชิ้นนะครับ อ่ะรอสักครู่หนึ่งรอทำ diamond dust มา อ้าว เราไม่มี diamond dust หรอ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาเจ้าตัว diamond เนี่ยเอาไปเข้า crushing นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวปรับเป็นโหมด normal ด้วยนะ แล้วก็เอาเจ้าตัว diamond นะครับ 3 ชิ้นเข้ามาในเครื่อง crushing นะครับ นี่แล้วก็หยิบออกมานะครับเราค่อยปรับเป็นโหมด ignore นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าตัว diamond dust ตัวนี้มันก็จะเผาออกมาเป็น diamond ปกตินะครับ แล้วเราก็ทำ machine ตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า combiner ครับ แล้วก็เอา cobblestone มานะครับ แล้วก็เอา diamond dust ใส่เข้าไปนะครับ 3 ชิ้น แล้วก็ cobblestone 1 ชิ้น แล้วมันก็จะค่อยๆ process ออกมานะครับ มันจะ process ออกมาได้แล้วครับ เราก็รอสักครู่หนึ่ง อันนี้เป็น machine นะครับที่ว่า combiner นะครับ แล้วก็ craft มา เราจะได้ diamond ore อันนี้ผมก็แปลกใจนะ คือธรรมดามันจะต้องใช้ stone นะทำไมใน modpack นี้เขาให้ใช้ cobblestone อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ โอเค แล้วก็ผมก็จะเอา Diamond Ore นะครับ มาคลิกขวาที่เจ้าตัว Mob Cage ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาด้วย Diamond เอ้ย Netherite DNA Sample นะครับ ที่มี Wither อยู่ คลิกขวาปึ้งนะครับ นี่มันก็จะค่อยๆ summon ออกมาเป็น Wither ตัวเล็กน่ารักนะครับ ตรงนี้ นี่เห็นไหมไหมไหมนี่ไอ้เจ้าตัว Wither ก็ค่อยๆ summon ออกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็จะค่อยๆได้ไอ้เจ้าตัว Netherite เอ้ยไม่ใช่ Netherite Nether Star Fragment นะครับ โอเค แล้วก็เก็บไอเทมนี้ไปก่อนนะเอ้ยเก็บไว้ในตัวแล้วกันนะครับเพื่อเจ้าตัวNetherite อ่ะ ถ้าสมมติเราแบบให้มันไปเก็บ DNA ที่มันมากขึ้น มันก็จะมีโอกาสได้ rare drop ก็มีเยอะแยะนะครับ แบบได้เปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเค ต่อไปครับ เราจะมีอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ของไอ้เจ้าตัว wireless ครับwireless transmitter ตัวเนี้ย คือมันส่งได้น้อยอ่ะ เออ อันเนี้ยมันส่งได้น้อยมาก ๆ เลยเนี่ย มาตรงเนี้ย ตรงนี้ไกลๆนิดนึงก็ใช้งานไม่ได้ละ มันต้องไปไกลอีกนิดนึง เนี่ยมาประมาณเนี้ยใช้งานไม่ได้แล้ว ซึ่งมันจะเป็นปัญหาว่าเฮ้ยถ้าสมมติเราไปไกลๆเนี่ยหรือที่ไอ้เจ้าตัวWireless transmitter มันส่งไปไม่ถึงอ่ะ มันทำไงอ่ะ มันไกลเกินไม่ได้ เราจำเป็นที่จะต้องอัปเกรดมันนะครับ โดยที่ผมจะใช้ mod ตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า RS Infinity Booster นะครับของ mod RS Infinity Booster ตรงนี้แหละครับ ซึ่งไอเทมใน mod นี้ก็จะมีอยู่2อย่างก็คือ Infinity Range Booster กับ Dimension Card นะครับ ไอ้เจ้าตัวว่า Infinity Range Booster นะครับ ก็คือมันจะสามารถส่ง range ได้แบบ unlimited กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมก็อยาก craft ไอเทมนี้นะครับ ก็ craft ขึ้นมาเลย มันจะต้องใช้ Star Infused Netherite นะครับ 3 ชิ้น แล้วก็ Range Upgrade นะครับ ทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็ Nether Star 1 นะครับ เราถึงจะได้ Infinity Range Booster นะครับ ซึ่งไอเทมนี้เดี๋ยวผมจะไป craft เบื้องหลังกันนะครับ หรือไม่งั้นก็เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าถ้าสมมติแบบ ไอ้เจ้าตัว Nether Star มันสามารถผลิตได้เร็วอย่างเงี้ย ผมก็จะเอามาอัปเกรดให้ดูกันนะครับใน episode นี้ด้วย แล้วก็จะมี Dimension Card นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะสามารถเอาไปใส่กับไอ้เจ้าตัว transmitter ให้มันส่งข้าม dimension ได้ หรือเอามาใส่กับไอ้เจ้าตัว wireless transmitter ให้มันส่งข้าม dimension ได้นะครับ คือปกติถ้าสมมติไอ้เจ้าตัวwireless transmitter ตัวเนี้ยถ้าสมมติเราอัปเกรดปกติ มันก็จะไม่สามารถส่งข้าม dimension ได้นะครับ คือถ้าสมมติมันห่างจาก range มันก็จะบอกว่าrange มันอยู่นอก range อะไรเงี้ย เนี่ย ตัวเนี้ยเนี่ยมันจะเขียนว่า there is no wireless transmitter range นะครับ โอเค อันนี้เราก็จะรอไปก่อนนะครับ ให้ Wither มัน จัดการนะครับ ให้ Mob Cage มันจัดการออกมาได้เจ้าตัว Nether Star มาเยอะๆนะครับ หรือถ้าสมมติมันได้น้อยหรือช้านะครับ ผมก็คิดไว้ว่าจะทำเป็นNether Star Seed นะครับ Nether Star Seed ของ mod Mystical Agriculture ก็มีนะครับ แต่มันเป็นของ Add-on นะครับเนี่ย ไอ้มันเป็นของ mod Mystical Agriculture นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว Nether Star Seed มันจะอยู่tier 6นะครับ นี่แล้วก็craft ขึ้นมานะครับ ซึ่งจะต้องใช้ Nether Star ปกติถึง 4 ชิ้น แล้วก็craft Insanium นะครับ แล้วก็มีเป็น Prosperity Seed Base นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว Nether Star Seed นะครับ มันปลูกแบบดินปกติได้ครับ แต่ทีนี้มันจะต้องการไอเทมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Nether Star Crux นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Nether Star Crux นะครับ ก็คือเป็นเหมือนแบบว่าเป็นบล็อกตัวเร่งของ mod ไอ้เจ้าตัว Nether Star นะครับทำให้มันสามารถเติบโตได้นะครับเพื่อถ้าสมมติเราปัก ปกติมันจะไม่สามารถเติบโตได้ นะครับ อ้าว Wither เรา มันมีโอกาส drop น้อยอยู่ใช่ไหม โอ้โห chance คือ 10% drop ยากมาก ๆ เลย แล้วก็มีโอกาส drop ก็คือ Wither Rose ด้วย เดี๋ยวผมจะมาให้ดูกับอีก multi block หนึ่งนะครับ ที่มันไม่ใช่ multi block หนึ่งมันเป็น generate structure ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมก็ไปสำรวจมา แบบเจอแล้วอะแต่ยังไม่ได้ลงมาสำรวจมากนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่เจ้าตัว scuba mask นิดนึง แล้วก็ดำลงไปครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ มันจะเป็น generate structure ตัวหนึ่งที่ผมก็เนี่ยขุดรูให้หนึ่งรูอย่างเงี้ยเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์นะครับ คือผมก็เจอนะครับโดยบังเอิญมันจะเป็น map วันนั้นนะครับรู้สึก map ตอนนั้นผมทำหายไปแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ทำเอาให้มาดูนะครับ ก็เลยไม่สามารถมาดูได้นะมันจะเป็นแบบ ที่เป็นที่ธรรมดาเราจะเจอขุมทรัพย์ใช่ไหมแต่เนี่ยคือมันจะมาผ่ามาเจอถ้ำนะซึ่งเนี่ยมันก็เห็นเหมือนมีม็อบอะไรบางอย่างด้วย ผมก็คิดว่าอ่ะ เราจะลองมาผจญภัยกันใน episode นี้แล้วกันนะครับ นี่ เนี่ยผมจะลองขุดลงไปดูนะครับ อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไร เนี่ยขุดลงไปแล้วมันเจออย่างเงี้ย น่าสนใจนะครับว่ามันจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมใส่หัวข้อของ refill นะครับ อยู่นี้ แล้วเราก็เอาธนูมาด้วย ธนู refill มาด้วย แล้วก็ปรับเป็นโหมด บอยแล้วก็ยิง creeper ปัง ไม่โดน มีตัวอะไรบ้าง อันนั้น Enderman ใช่ไหม Enderman เรามองหน้า Enderman ด้วย เดี๋ยวขอกด รูนิดนึงนะครับคือถ้าสมมติถ้าท่านผู้ชมบางคนจำ ภาพที่ผมเคยเอาให้ดูตั้งแต่ episode แรกๆได้ที่มันจะเป็น stone 20 กว่าบล็อกนั่นแหละนี่คือในข้างล่างข้างใต้ ของไอ้เจ้าตัว โลกของเรานะครับว่ามันคืออะไรบางคนเผื่อบางคนต้องการรู้นะครับ อันนี้มันก็จะเหมือนถ้ำเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆขุดลงไปดีกว่า ตึ๊ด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 อันนี้ผมก็ได้ทำไอ้เจ้าตัวนี้ครับจะเป็น Supremium Bexel นะครับเพื่อให้แบบเราสามารถตัดต้นไม้ก็ได้นะครับขุดบล็อกก็เร็วนะครับ ปักครับนิดนึง นี่ม็อบเพียบเลย ถอยสิถอย ถอย เฮ้ยมีเจ้าตัวสเตรด้วย ผมลงมาแล้วกันรำคาญละ โหม็อบเพียบเลย เดี๋ยวปักก่อนปักท็อตก่อน โอ้โห ระเบิดอีก ถอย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  มีสเตรด้วย ถอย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  ถอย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 โอ๊ยเจ็บเจ็บไอ baby เนี่ยมันรำคาญน่ารำคาญนะครับ โอ้มีหมวกด้วย compress ซอมบี้ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวบินก่อนบินก่อนบินก่อนไม่ลืมเฮ้ย มาอีกแล้วโอ้ยเยอะเหลือเกิน ถอยสิถอยถอย ถอยโอ๊ย เฮ้ยเจอ mob spawn ด้วย เว้ยมันเยอะอย่างเกิน เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น jetpack ก่อน เผื่อจะได้บินได้นะครับ นี่ก็มีอีกนี่เป็นอะไรซอมบี้ มีเขาเรียกว่าเป็นหีบสมบัตินิดนึง มี item อยู่ เก็บ item มา แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการ อันนี้มันหลุดมันได้ไง เดี๋ยวผมจะทำการไอ้เจ้าตัวเก็บ เอ้า Ender Pouch หาย ไม่เป็นไร ทุบอันนี้ออกก็ได้ อันนี้ผมใช้เป็น Pixel ใช่ไหมมันก็จะสามารถทุบ chest ต่างๆก็ได้เร็วด้วยนะครับ อ้าวอันนี้ก็มืดอยู่ เอ้า ถอย อย่าระเบิด อย่าระเบิดใกล้กล่องเลย เก็บเข้าไปก่อน ถอย อันนี้ผมจะไม่ทุบกรง spawn ออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อในอนาคตเราอาจจะมาใช้งานกันนะครับ โอเค แล้วตรงนี้ก็จะเป็น stray ใช่ไหม ใช่ ตรงนี้เป็น stray นะครับ เพราะว่า stray เกิด จะต้องเป็นกรง spawn ของ stray แน่นอน เราเก็บไปเทมมา มีอะไรบ้างก็เก็บมาให้หมด มีฐานด้วย ดีดี นี่เป็นอะไร อ๋อ เป็น glass อันนี้ก็มี package ice ด้วย โอเค โดยรวมตรงนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับ เราก็กลับไปบ้านเราดีกว่า กลับบ้านเราดีกว่า อันนี้ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับขุมทรัพย์ที่เราสามารถมาหาได้นะครับ อุ๊ย ตกใจ ไปชนกับเจ้าตัวนั้นผมก็ตกใจเลย โอเค เราก็กลับมาที่บ้านเรียบร้อยนะครับ นี่มันก็จะมี item ต่างๆนะที่เราสามารถเอาไปหลอมได้นะครับ พวกอานมาแอปเปิลทอง chainmail เอ้ย chainmail หลอมไม่ได้ เราก็เก็บ item ไปก่อน มีไอ้เนี่ย Industrial Decorator นะครับ ที่จริงมันชื่อว่า Industrial Decorator ก็คือเป็นเหมือนแบบว่า เป็น mod สำหรับการตกแต่งอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเบื้องหลังผมก็จะไปเก็บตัวอย่างของไอ้เจ้าตัวอะไรเจ้าตัว Stray ด้วยนะครับ เพราะว่าคือเจ้าตัว Stray ผมดูละ Stray นี่ Stray นะครับ เมื่อเราเอามาทำออกมาปุ๊บเราจะมีโอกาสได้ธนู แล้วก็มีโอกาสได้ตัวนี้ครับ Ring of Overclocking นะครับ ก็คือมันจะทำให้มันจะลด มันจะไม่ใช่ลด มันจะทำการป้องกันสถานะ slowness นะครับ แล้วก็ทำให้เราเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นนะครับจะตัว Ring of Overclocking นะครับ โอเคนะครับสำหรับใน episode นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ โลกนี้มีแต่ทะเล อย่าลืมที่ไลค์นะครับ subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัปโหลดครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน episode หน้าครับ ไปแล้วครับ เย้